เคยได้ยินเรื่องที่เราเจอกันหรือยัง ไม่อยากจะพูด เพราะว่ามันอะโอเวอร์ยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด ไงจ๊ะ โอ้อยากดื่มชาไหมจ๊ะ
เออก็ดีค่ะกำลังหิวน้ำพอดีเลย
นี่มาบ้านฉันทั้งทีก็มาดูของแพงๆซะหน่อย ดูสิ นี่เสียไปหลายล้านเลยนะกว่าจะได้แบบนี้ โอ้นั่นไงสามีสุดที่รักของฉันมาแล้ว นี่ค่ะ นี่เพื่อนฉันเองรอร่า เธอมาขายคุกกี้น่ะ เออนี่ฉันเล่าให้เธอฟังหรือยังว่าพวกเราเนี่ยเจอกันได้ยังไง
อ๋อไม่ไม่อยากฟังเอาไม่ทันละ
มันเริ่มขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ตอนนั้นน่ะนะเยพิงสกีน่ะยังสาวสวยแต่โดนจับตัวมา ฉันเนี่ยซึ่งเป็นสายลับช่วงนั้นกำลังหล่อมาก สาวไหนเห็นก็ต้องกรี๊ดได้มาช่วยเธอไว้ได้ทัน ภารกิจของฉันน่ะก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ด้วยความสามารถของฉัน ฉันก็ทำมันได้อย่างง่ายดายเพราะว่าฉันน่ะมันหล่อมาก เอาล่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวจะแก้มัดให้นะรอก่อน
ขอบคุณนะคะ
โอ้ว้าวคุณคือพระเอกตัวจริงเลยอ้าวนั่นไม่ใช่พิงสกี นี่มันโฉมวิไลแฟนเก่าของโทมาสนี่ นี่ที่รักคุณสับสนแล้ว นั่นไม่ใช่ฉัน นั่นแฟนเก่าคน เฮ้ยความจำคุณเนี่ยไปจริงๆด้วย เล่าใหม่สิ
อืม
เอาเหรอสงสัยจะจำผิดอ่ะงั้น อ๋อใช่แล้ว เราเจอกันที่โรงพยาบาล
ในเมืองนี่เหรอคะ
ไม่ใช่โรงพยาบาลบ้า
อ๋อ
ฉันน่ะถูกส่งตัวไปรักษาโรคชอบชมตัวเอง แต่ว่าโรงพยาบาลนั้นมันโหดมากเลยนะ มันจับเธอมัดแขนมัดขาไม่ให้เดินไปไหนเลยและที่นั่นก็มีแต่คนบ้าเต็มไปหมดเลย
แม่จ๋าแม่จ๋าขอตังค์ซื้อหนมหน่อย
ฉันน่ะถูกส่งตัวเข้าไปในห้องที่มีผู้ป่วยโรคจิตสาวคนหนึ่ง และนั่นฉันก็พบกับความรักครั้งแรก และนั่นก็ทำให้ฉันรู้ว่าฉันมีชีวิตเพื่ออะไร ไม่ ไม่ ฉันบ้าไปแล้ว มา ฉันจะพาเธอไปที่ที่เราอยู่ด้วยกันได้นะ เอมิเลีย ใช่ และนั่นก็เป็นเรื่องราวของเรา นี่แก ฉันชื่อพิงสกี เอมิเลียที่ไหนของแกเนี่ย เล่าใหม่เลยนะ เสียอารมณ์จริงๆเลย ตอนที่เราเจอกันอยู่ในยุคเศรษฐกิจตกต่ำเพราะว่าบ้านเมืองน่ะโดนทหารยึดอำนาจ ตอนนั้นน่ะพิงสกีตกอับบ้านก็ไม่มีอยู่ แถมเวลาจะทำกับข้าวก็ต้องใช้วิธีข้อหินในการจุดไฟ
เฮ้ยเบื่อ
แต่แล้วพิงสกีก็เงยหน้าขึ้นไปเจอหนุ่มสุดรวยที่นับเงินอยู่หน้ากองขยะ ซึ่งมันก็คือบ้านของพิงสกีนั่นเอง Hey! ไม่ นี่แกพูดเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องจริงมันไม่ใช่แบบนั้น เล่าดีๆสิ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องดีๆให้ฟัง ครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องของเราจริงๆอ่ะ ฉันน่ะเดินเล่นอยู่สนามหลังบ้านอยู่ดีๆ วันนั้นอากาศดีมาก เหมาะกับการตากผ้าเหลือเกิน ฉันก็เลยแบกเสื้อที่เพิ่งซักไปด้วย แต่แล้วก็เห็นใหญ่โง่คนหนึ่งอยากจะถ่ายเซลฟี่กับฉากสวยๆใจจะขาด ก็เลยเดินไปตรงหน้าผา ฉันเห็นแล้วอยากจะเอารองเท้าไปตบหัวจริงๆเลย แต่ไม่ทัน เพราะว่าใหญ่นั่นตกไปแล้ว แต่ดีนะที่มือน่ะติดกาวเอาไว้เลยคว้าหินของหน้าผาไว้ได้ทัน เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปก่อน โอโอเค ฉันมาช่วยแล้ว นี่เธอเป็นบ้าอะไรเนี่ย อยู่ดีๆอยากตกหน้าผาเล่นเหรอ ขอบใจนะ เราไปเดทด้วยกันมะ ได้ แต่ว่าฉันต้องตากผ้าก่อน นี่แก แกกับฉันแต่งงานมากี่ปีแล้วเนี่ย ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่าแกเป็นสามีจริงๆของฉันหรือเปล่า ให้ฉันเล่าเอง ไม่ ไม่ ฉันจะเล่าเอง
เฮ้ยเบื่อ
ย้อนกลับไปสมัยยังเยาว์พวกเราทั้งสองเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่ยายพิงสกีน่ะเป็นเด็กเนิร์ด ยายนั่นน่ะไม่มีเพื่อนแถมเป็นเนิร์ดที่สอบได้ที่โหล่ เรียกได้ว่าชีวิตไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง และฉันเองซึ่งเป็นนักกีฬาดาวเด่นที่สาวๆเห็นก็ต้องร้องกรี๊ดจนสลบ แต่แล้วอยู่ดีๆ ฉันก็อยากจะขว้างลูกไปที่พิงสกี และในตอนนั้นเองที่ฉันพบกับรักแท้
ว้าวเจ็บ เจ็บนะเว้ย
เธอเป็นอะไรมากหรือเปล่า ฮะเธอถอดแว่นแล้วดูเป็นคนขึ้นมาเลยอะจากนั้นเราก็เลยคบหากัน
เล่ามาสามชาติแล้วนั่งจนตูดชาก็ยังไม่จบ จบสักทีเซเว้ย
ไม่ชอบเวอร์ชันนี้เหรอ โอเค โอเค งั้นเงิมหาเรื่องใหม่กันแล้วกัน ฉันซื้อโทรศัพท์มาใหม่
อืม
ฉันน่ะเจอพิงสกีที่แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tinder ในรูปน่ะ เธอสวยบาดใจมากๆเลย ฉันก็เลยขอนัดเธอออกมา และสุดท้ายเราก็ไปเจอกันที่บ้าน แต่พอเธอโผล่มา มันกลับไม่ตรงปกเลย คือคนละคนเลยว่าเธอ ฉันก็เลยรู้สึกคลื่นไส้จนต้องขอตัวเข้าห้องน้ำ แต่ว่าพิงสกีน่ะจู่โจมแบบหน่วยคอมมานโดจนฉันน่ะหนีไปไหนไม่ได้ ฉันก็เลยปล่อยตามเลย มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแหละ นี่แกล้อฉันเล่นหรือเปล่า ทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายทุเรศอยู่เรื่อยเลย และแกก็หล่อทุกเรื่องเลยเนี่ย อะไรล่ะ ก็ตอนนั้นเธอดูไม่ได้จริงๆนี่นะอ้าวนี่ลอล่าตื่นๆยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยนะเนี่ย ตอนนั้นน่ะเราสองคนกำลังอยู่ในงานปาร์ตี้คอสเพลย์กันอยู่ พี่สกีน่ะแต่งเป็นนักเรียนสาวสุดโมเอะ กำลัง dance อยู่ดีๆก็ดันไปเหยียบเท้านักเลงเข้า และไอ้นั่นก็ดันบ้าจี้เอาดาบหั่นหมูมาด้วย ฉันซึ่งเป็นพระเอกก็ทนดูไม่ได้เลยเดินอย่าง slow แล้วก็เข้าไปช่วยพิงสกี ฉันน่ะมีดาบเหมือนกันมันก็เลยแพ้ฉัน แล้วพิงสกีก็ตกหลุมรักฉันเป็นต้นมาโทมยัสไดสกิเดสแม้มาเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยก็แง่ละใครจะต้านความหล่อของฉันได้ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่พวกเราไม่เคยแต่งคอสเพย์และฉันก็ไม่เคยดูหนังสือการ์ตูนอะไรด้วยนะนี่แกโม้เกินไปละเล่าเรื่องจริงสิงั้นเหรออืมงั้นเอาเป็นว่าเราเจอกันที่งานปาร์ตี้
หืม
แต่เป็นปาร์ตี้เด็กไม่รู้จักโต
เอาน้ำชากับเค้กค่ะ
อือฮึ
ได้เลยจ้ะเออฉันชอบเสริมความสุขให้กับทุกคน ขนมและน้ำชาเข้ากันสุดๆ
หืม
ที่นี่นางฟ้าคาเฟ่แต่แล้วโทมัสก็โผล่มาที่นี่มีอะไรน่ากินเยอะเลยหยุดนะนี่คือการปล้นทุกคนส่งของมีค่ามาให้หมดเลย ฉันจะเอาขนมนี่ไปหมดเลยห้ามใครขยับไม่งั้นยิงไส้แตกแน่ เอาไปเลยค่ะกินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคะ
อือฮึ
เอาละฉันจะมาปล้นร้านขนมอันนี้เล็งมานานแล้วหยุดนี่คือการ
หืม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่หรือว่าเรามาช้าไปนายทำบ้าอะไรเนี่ยเธอนั่นแหละนี่มันถิ่นของฉันขนมของฉันโดนัทนี่ก็ของฉันเธอไปปล้นที่อื่นสิวะ
ทะเลาะกันไปเลยฉันไม่เกี่ยวขอกดปุ่มพอเธอว่าไอ้สองคนนี้ใครจะโดนยิงไส้แตกก่อนกันน่ะ
นี่พวกแก รู้จักเกรงใจกันบ้างไปเลยไปเข้าคุก โอ้ยเล่นโหดกุญแจมือเลยเหรอเนี่ยแม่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 ไม่เบาเลยนะ เฮ้ยพอสักทีเรื่องงี่เง่าเนี่ยไม่ต้องไปฟังนะรอร่าฉันเบื่อมากเลยที่เล่ามาเนี่ยไอ้โทมามีแต่กล้ามแล้วก็เป็นผู้กล้าแหมฉันจะเล่าให้ฟัง <laughs> เรื่องจริงมันเป็นแบบนี้ฟังแล้วก็อย่าขำล่ะ <laughs> จริงๆนะไอ้โทมามันเป็นเด็กไม่สู้คน แถมเป็นเนิร์ดที่สอบได้ที่โหล่
อืม
แถมชอบอ่านการ์ตูนไปวันๆแล้วก็เอาแต่ก้มหน้าอ่านหนังสือแล้วก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อไอ้ต้อมนี่โทมัสฉันมีอะไรให้แกดูด้วยนะเว้ยฮะอะไรอ้าอ้าหนูอ้าต้อมแกเอามาทำไมอ่ะแกก็รู้ว่าฉันกลัวหนูอ่ะ ปล่อยฉันปล่อยฉันตอนนั้นน่ะฉันเดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำก็เจอฮีโร่น้อยของเรากำลังเป็นสไปเดอร์แมนห้อยอยู่ที่รั้วบ้านก็เลยเดินเข้าไปช่วย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราก็รู้จักกันมานานจะแต่งงานกันนี่แหละ
หืม
เออจบแล้วเหรอคะเนี่ย
หืม แม่เรื่องราวของคุณยาวมาก
อือหือ
แต่รู้ไหมฉันมาที่เนี่ยไม่ได้มาหาคุณนะ เพราะว่าฉันน่ะมีคุกกี้มาขาย
ซื้อไหมคะสามกล่องสามพันอันนี้ราคาโปรโมชั่นเลย
<laughs> มาขายคุกกี้เหรอ เออโทรมาซื้อสิฮะผมเหรอ เออโทษที รอล่าแต่ฉันไม่มีเงินเลยอะ
อะไรเนี่ย พวกคุณมันสารเลวปล่อยให้นั่งเสียเวลามาตั้งนาน
<gasps>
ซื้อก็ไม่ซื้อ เลวมาก ไปละ
ฮะอย่าหวังว่าฉันจะมาแถวนี้อีก นั่งเสียเวลามาตั้งนาน
เฮ้
อะไรก็ของมันไม่อร่อยใครจะไปซื้อเออ
หืม
คุณชอบวิดีโอของเราไหม คอมเมนต์เลยว่าเรื่องไหนที่คุณชอบมากที่สุด และความรักครั้งแรกของคุณเป็นยังไงกันบ้าง เล่าเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปฮาๆจาก Troom Troom Wow กดเลย